จังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อคุมเข้มมาตรการกันโควิด สิบเก้า เฝ้าระวังผู้เดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑล นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร่วมประชุมเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยประชุมในวันนี้มีมติกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบูรณ์ป้องกันการแพร่กระจายไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ผู้ที่จัดงานอุปสมบทงานขึ้นบ้านใหม่ในช่วงนี้เลื่อนไปจัดหลังวันที่หนึ่งเมษายนศกนี้ สำหรับส่วนราชการที่มีประชาชนไปติดต่อราชการเป็นจำนวนมากต้องมีการบัตรคิวจำนวนจำกัดคนต่อวันลดการแออัดของประชาชน สำหรับผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ต้องการมาติดต่อราชการจะต้องอยู่ในพื้นที่มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วัน นอกจากนี้ยังมีการตั้งจุดสแกนผู้โดยสารและผู้ที่สัญจรมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อคัดกรองเก็บข้อมูลผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพและปริมณฑลนำไปติดตามเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมให้จัดตั้งศูนย์โควิด สิบเก้า ในระดับจังหวัดอำเภอท้องถิ่นและหมู่บ้านติดตามสถานการณ์ในพื้นที่รายงานตำบลตำบลรายงานอำเภอและอำเภอรายงานจังหวัดในทุกวัน